วันนี้เราจะมาเรียนตัวเมนูอักษรที่ชื่อว่าพื้นที่ทำงานนะคะ ตั้งแต่อันตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกตัวนี้ก็คือมีหน้าที่ Copy ชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือตัดเลยตัดชิ้นนี้ไปไว้ที่สไตล์อื่น หรือว่า Copy ชิ้นให้ไปวางที่สไตล์อื่นนะคะ หรือจะ Copy ตัวมันเองไว้สไตล์นี้ก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกก็ คลิกชิ้นก่อนเดี๋ยวในกรณีที่เรามีชิ้นเยอะเนาะ เราก็เลือกคลิกชิ้นก่อนทำไมมันถึงเป็นสีโปร่งก็อยู่ที่ว่าเรา setting นะคะว่าให้มันเป็นสีโปร่งหรือสีทึบ นะคะ มันอีกตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นภาษาอังกฤษมันจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ มันจะอยู่ตำแหน่งข้างนอกนี้ เดี๋ยวจะเปิดรุ่นภาษาอังกฤษให้ดูก่อน นี่นะคะ รุ่นภาษาอังกฤษเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราเปิดตรงนี้นะ แสดง option ตัวนี้นะคะ รุ่นภาษาไทยเนี่ยมันจะเขียนคำว่าลื่นนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะเป็นตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ มันจะอยู่กันคนละตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ นะคะ ต่อค่ะ เราก็สามารถคลิกตัวนี้นะคะ apply สิ่งที่มันจะเปลี่ยนไม่ได้ก็คือ key demo key demo เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เราคลิกอีกครั้งหนึ่งถ้าติ๊กถูกเนี่ยคือโปร่งนะคะ ไม่มีเครื่องหมายคือทึบ โอเคนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนอ่ะต่อค่ะ เรามาที่คำสั่งแรกนะคะ copy แล้วก็คลิกที่เดิมตัวที่ 3 ตอบตกลงก็มาอีกชิ้นหนึ่งก็เป็น 2 ชิ้น เห็นไหมคะ นี่คือคำสั่งตัวนี้นะ อ่ะตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมาคือตัวนี้ เลือกลบ ที่มีเนี่ยไม่ชอบรุ่นภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เรา Ctrl D เนี่ยคือ เรามาดูรุ่นภาษาอังกฤษ Ctrl D ของเขาเขียนคำว่า Delete select piece grading เห็นไหมคะ ก็คือเลือกชิ้นที่ต้องการลบค่า grading ทิ้งนะคะ อันนี้เรายังไม่มีการ grading เราลอง grading นะคะ อันดับแรกเลยเราก็ใส่ไซส์ให้เขาก่อน เราเคยมีเก็บไว้ไหม เราลองเปิดดูต้องการชุดนี้ S ถึง XL นะคะ ต้องการทั้งหมดเลยนะ เอาไซส์ไหนเป็น base คะ ถ้าเราอยากได้ไซส์ L เลือกไซส์กลาง เห็นไหมคะ สีเทาก็จะมานะตรงนี้ตอบตกลง โอเคค่ะ เราจะ grading ละ ก็เลือกกรอบ grading ขึ้นมานะคะ Intelligent เปิดไว้ไหม โอเคนะคะ ใส่ เป็นนี้สีชมพูไซส์ใหญ่ต้องอยู่ด้านนอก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 อันนี้ที่มันออกให้เพราะว่าเรากดปุ่ม Intelligent นะคะตัวนี้ Intelligent เนี่ยเวลาที่เราเลือกปุ๊บเนี่ยเขาจะอ่านพลิกด้านเองโอเค นี่เรามานี้นะคะเราจะลองมาเทสใช้คำสั่งตัวที่เราต้องการนี้ที่มีวงเล็บ Z นะ Ctrl D คืออะไรคะลบค่า grading ทิ้ง Shift D คือลบชิ้นทิ้งนะคะชิ้นนะไม่ใช่ pattern ค่ะถ้าเป็นหน้าต่าง pattern เราใช้ยางลบๆเอานะคะคลิกค่ะ เอาชิ้นเดียวหรือทุกชิ้นที่อยู่บนพื้นที่ทำงานสมมุติว่าเรามี10ชิ้นนะคะอยู่บนพื้นที่ทำงาน2อยู่ข้างบนตรงนี้เราเรียกว่าแถบเมนูชิ้นนะคะตรงนี้8ถ้าเราเลือกคำนี้มันจะลบค่า grading ที่อยู่บนพื้นที่ตรงนี้ข้างบนจะไม่ลบนะคะแต่ถ้าเราบอกเราลบชิ้นเดียวนี่นะอันนี้สีโป่งเรามองไม่ค่อยเห็นเนาะเราก็เปลี่ยนให้เป็นสีทึบหน่อยเราจะได้ทราบว่าชิ้นไหนที่เราเลือกทำงานอยู่ชิ้นนี้หรือชิ้นนี้นะคะเราเลือกชิ้นก่อนที่เราต้องการลบค่า grading ทิ้ง แล้วก็เลือกคำสั่ง Ctrl D เอาชิ้นเดียวหรือ2หรือทั้งหมดเลยถ้าเอาชิ้นเดียวเลือกชิ้นเดียวเอาทั้งหมดที่อยู่บนพื้นที่ทำงานก็เลือก เมนูนี้นะคะเราคลิกตัวนี้ตกลงลบให้ละนะคะนี่คือคำสั่งตัว Z ตัวนี้นะ เลือกย้ายชิ้น Ctrl R ก็คือ เราลองมาใช้ Ctrl R คืออะไรคะคือตัวนี้นี่คือ Ctrl R นะคะเราหยิบลงมานี่นะคะเราคลิกก็เหมือนกันเห็นไหมคะ นะคะ ก็คือเก็บชิ้นงานที่เรามีการเลือก Ctrl R นะคะ ตัวต่อมาลบตระกูลลบเห็นไหมคะ Shift D คือลบชิ้นทิ้ง ส่วนกดตัวนี้นะคะก็คือลบทุกชิ้นเลย ตัวที่3คือลบรายละเอียดในชิ้น เราจะลองมาสร้างกันนะคะเอารายละเอียดในชิ้น คลิก คลิก ปิด นะคะเอาวาดเส้น หรือเราจะสร้าง ตัวนี้ นี่นะคะเราลองมาใช้ ถ้าเราคลิกชิ้นนี้นะคะแล้วเราก็เลือกคำสั่งคำว่า ลบ Shift D คลิกเลยค่ะ ก็จะลบชิ้นที่เราเลือกนะคะเอามาตัวนี้ลบ นี่คือลบทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือลบเกลี้ยงทั้งสไตล์เลยนะคะ เรามาลบรายละเอียดชิ้น เช่น เขาบอกว่าเลือกชิ้นที่เราจะลบใช่ไหมเลือกชิ้น แล้วก็เราจะลบอะไรบ้าง ลบข้อความ หรือกระดุม หรือขีบ ขีบก็คือ knot นะคะ knot ตัวนี้ เราเอาทีละอันเนาะ เอาล้างข้อความเราไม่มีข้อความ เราเอามาที่เจาะกระดุม ตกลงกระดุมหาย เห็นไหมคะต่อ เรื่องลบเรื่องสนุกค่ะเราต้องการลบอะไรอีก ลบเส้น ดูว่าเส้นตรงไหน นี่คือเส้นวาด โอเคนะ นี่คือ แล้วลบอะไรอีกคะ ลบเส้นการขยาย มันคืออะไรล่ะ เส้นการขยาย แล้วเกตลบได้ไหม ขีบรูกระดุม เส้น เส้นคือเส้นที่เราวาด ล้างข้อความ เส้นขยาย เดี๋ยวดูเส้นขยายคืออะไร เส้นขยาย อย่างนั้นเดี๋ยวเราลองเกตดิ้งดูนะคะ แล้วเราลองมาดู ลบเส้นขยาย ไม่เห็นมีอะไรเลยไหน ลบเส้นขยายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเนาะ delete internal of piece รายละเอียดในชิ้น Clear line grading line grading คือ นี่ค่ะ ก็คือเส้นที่มีการ grading นะคะ อันนี้เส้นเหล่านี้เราลอง grading ดู เห็นไหมคะ copy เลื่อนกรอบมา copy คลิกจุดปลายทาง วางค่าเกรดวางค่าเกรดแล้วมันพลิกด้านก็สลับด้านให้เขาโอเค จากนั้นเราลองมาลบดู ลบตรงนี้นะคะอันนี้คืออะไรคะ ลบค่า grading ของเส้นภายใน อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเราใช้ตัวฟังก์ชันเขาสร้าง ไม่ได้อ่านว่าเป็นเส้นภายใน เส้นภายในที่ต้องมาจากดินสอเท่านั้น โอเคเนาะคำสั่งนี้ ตัวต่อมา อันนี้เราลบไปแล้วใช่ไหมคะตัวนี้คือการเก็บ จำได้ไหม สมมติว่าเรา copy มาหน่อย copy นะคะ Copy มาเอาอีก ทุกชิ้นเลย เป็นสีละนี่สมมุติว่าเราต้องการเขาบอกว่าอะไรมั่งทุกชิ้นอ้าวปรับปรุง F9 ปรับปรุงอะไรล่ะดูซิ ทุกชิ้น F9 คือ update all piece ก็คือสมมุติว่าเรามีการแก้ไข นะคะแก้ไขอันนี้ลงมาสังเกตไหมคะมันไม่มีการอัปเดต กด F9 ค่ะ อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร โน้ตบุ๊กมันจะเป็นแบบนี้นะคะF9 เราก็ต้องกดฟังก์ชัน แล้วก็กด F9 นี่ มันก็จะอัปเดตให้เห็นไหมคะ อันนี้มันอัปเดตให้แต่จริงๆแล้วเราใช้ในที่นี้ก็คือเก็บชิ้นทั้งหมดเลย F9 นะคะอีกครั้งนะคะ F9 เนี่ยคือเก็บชิ้นทั้งหมดเลย ถ้าต้องการเรียกมันลงมาก็คือ Ctrl F9 นะคะแล้วกด F10 ทิ้งทีหนึ่ง
มา Richard Branson
กด F10 ทิ้งครั้งหนึ่งนะคะนี่เรามาดูคำสั่ง มันไม่ออกละนี่ คลิกคำสั่งนะคะเรามาดู ทุกชิ้น นี่ Ctrl F9 คือทุกชิ้นบนพื้นที่ทำงาน ไม่เข้าใจ All piece into Workaround ค่ะก็สรุปคือทุกชิ้นในที่นี้ F9 คือเก็บชิ้นงานทั้งหมดนะคะส่วน Ctrl F9 ก็คือเลือกลงมาทั้งหมดเรียกลงมาเนี่ยจากที่อยู่ในเมนูของเขาเนี่ยนะคะให้ลงมาบนพื้นที่ทำงาน ส่วนตัวนี้เพิ่มตะเข็บก็คือเพิ่มตะเข็บทั้งหมดเลยคลิกเราบอกเราต้องการ1 4มันจะทั้งหมดแล้วก็ทุกด้านเลยเห็นไหมคะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวคำว่าทุกชิ้น ต่อมาเส้นชิ้นมีเส้นกรอบเดี๋ยว ชิ้นมีเส้นกรอบเดี๋ยว Piece frame นี่นะคะลองมาดูหน่อย เมื่อสักครู่เราอยู่ คำสั่งพื้นที่เนาะพื้นที่ทำงานเราก็มีมาดูเมนูพื้นที่ทำงาน อันนี้ เมนูอักษรพื้นที่ทำงานเราอยู่หัวข้อเบอร์8 ตัวนี้ ตัวนี้เป็นคำสั่งให้มันแยกออกจากกันเลยเช่นนี่นะ เราต้องการทำงานชิ้นเดียวกดตัวนี้ นะคะเรากดล็อกทีหนึ่ง ตัวเนี้ยเวลาเราคลิกปุ๊บเราคลิกนะคะให้สังเกตนะ สี อันนี้ไม่ได้เพราะว่ามันมีการแก้ไขแล้ว นะคะเรามาดูนี้เมื่อเราคลิกชิ้นงานเห็นชิ้นนี้ใช่ไหมคะมันเกิดขึ้นเหมือนกันนะคราวนี้เวลาเราแก้ไขงานเราก็ต้องมาชิ้นนี้แล้วเราก็ทำไมคะแก้มันจะแก้ง่าย ดูนี้นะคะเห็นไหมคะ อันนี้คือชิ้นนะพอเราคลิกอย่างนี้เสร็จแล้วนี่คือการแก้เห็นไหมคะมันพลิกออกมาให้เราอยากทำอะไรอีกเพราะว่าหน้าต่างเนี่ยมันจะทำอะไรได้อิสระมากเราอยากจะใส่น็อตคลิกเลยเหมือนกันหมดทุกอย่างระยะทางตกลงแต่มันทำไมคะอัปเดตให้ในกรณีที่เราต้องการให้มันแยกออกจากกันเลย ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันนะส่วนมากเราจะใช้คำสั่งนี้ ก็คือ copy ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนแต่ว่าเอาคำสั่งตัวนี้ก่อนนะพอเราคลิกคำสั่งนี้นะคะ เรา ติ๊กคำว่าร่วมกันออกก็คือให้มันแยกกันเลยหน้าต่างตัวชิ้นงานกับ pattern ไม่ต้องสัมพันธ์กันคลิกปุ๊บสังเกตไหมคะสีนี้ ที่เมื่อสักครู่เป็นสีเขียวมันคนละตัวกันละอันนี้เวลาเราแก้ไขแก้ไม่ได้ละ มันคืออ่านเป็นคนละชิ้นละเห็นไหมคะตัวนี้ปกติเนี่ยเราเอาสีนี้มาปกติเราคลิกปุ๊บเนี่ย ชิ้นนี้เกิดขึ้นเห็นไหมคะเกิดขึ้นสี เรามาคลิกชิ้น เมื่อสักครู่ชิ้นนี้ใช่ไหมคะแต่ไม่มีอันไหนเกิดขึ้นเห็นไหมคะเราเลือกสีนี้แต่มันไม่มีคู่ เมื่อมันไม่มีคู่ เราทำอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ลิงก์กันละคือต้องการตัดความสัมพันธ์ทิ้งคำสั่งนี้นะตัดแล้วมันจะเป็นคนละเรื่องกันโอเค เสียงที่เราได้ยินก็คือเป็นการตั้งเวลาค่ะว่า เมื่อครบ14 นาทีแล้วให้หยุดเพราะว่าตอนอัปโหลดใน YouTube เนี่ยมันได้เท่านี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนหน้านะคะ